ไอ้พวกเคียสลิ่มวันเนี้ยกูอุตส่าห์ไปช่วยน้ำท่วมถึงที่นู่นที่นี่นะมึงจะมาป่วนมึงแทนที่มึงจะเอาเวลาไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะมึงกลับเอาเวลาของมึงนะมาป่วนเพจกูมึงจะมาป่วนหาโคตรพ่อโคตรแม่พ่อแม่มึงนะกูไม่ให้อยู่ในเพจกูหรอกฮะเป็นเสนียดจังไรกับกูไอ้สารเลววันวันนึงนะพวกมึงคิดแต่เรื่องชั่วๆคอยด่ากันแน่กันแหนคนนู้นคนคอยดูคนนี้คนนี้เขาจะทำยังไงฮะมึงกลับไปช่วยเหลือพ่อแม่มึงดีกว่าก็ได้ข่าวว่าจะจมน้ำตายห่าแล้วไม่ใช่เหรอฮะไอ้พวกสลิ่ม สารเลวนี่พวกมึงก็ไปตามพวกมึงมาเยอะๆเลยนะเผื่อว่าความรู้ของที่กูหามาให้เนี่ยนะจะสามารถ สอดแทรกแอสโมซิสเข้าไปความเข้มข้นมากมันต้องเข้าไปสู่ความเข้มข้นน้อยอย่างพวกมึงไงพวกมึงอ่ะเป็นพวกโง่โง่เง่าเป็นยาอ่อนความรู้ของกูที่กูหามาให้นะจะได้ซึมซับเข้าไปในสมองเล็กน้อยๆที่มันมีน้อยๆอยู่ของมึงเนี่ยไปตามมาเลยนะมาตามมาด่ากูเยอะๆกูชอบวันหลังแล้วกูจะไปอ่านมึงนะว่ามึงด่ากูว่าอะไรบ้างกูจะมาด่าเรียงหัวลายตัวแล้วถ้ากูรู้ว่ามึงเป็นใครนะกูจะตามไปด่ามึงถึงที่มึงจำไว้นะไอ้พวกสลิ่ม